ตอนนี้เราเปิดเฟสสองของโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับ ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มเตียงอีกประมาณ หนึ่งพัน เตียงเศษๆนะฮะ แต่ว่าในเฟสสองเนี่ย เราก็ใช้ประสบการณ์ที่เรา จัดตั้งในเฟสแรก มา ปรับปรุง พัฒนาให้มีความ สามารถมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะฮะ โรงพยาบาลบุษราคัมแห่งนี้จะเป็นโรงพยาบาลที่ ให้การรักษา ผู้ป่วยด้วยโรคโควิด ในระยะปานกลาง ก็คือสีเหลือง ก็คือเริ่มมีอาการแล้ว เป้าหมายของโรงพยาบาลแห่งนี้ก็คือจะ รักษาพวกเขาให้หาย เป็นการ step down ลดระดับนะครับ ของการเจ็บป่วย เมื่อครบ เวลาที่กำหนดก็ จะได้คาดหวังว่าทุกคนที่มารับการรักษาที่นี่จะได้เดินทางกลับบ้านได้ ด้วย ความเป็นผู้ที่หายจากการป่วยโควิดแล้วนะครับ ก็เป็น ภาพรวมของการบูรณาการระบบบริหารราชการแผ่นดินที่เห็นได้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าทุกฝ่ายร่วมมือกันเพื่อ เพื่อประชาชนแล้วก็เพื่อบ้านเมืองของเราครับ